สวัสดีครับพอดแคสต์32เรื่อง ลึกลับ ชวนขนหัวลุกนะครับซึ่งจริงๆแล้ว มันจะ ดูยัดเยียดไปสักหน่อย คือผมคิดเอาเอง <laughs> นะครับมันน่าจะ ถูกจริต ชาวไทยนะน่าจะขนหัวลุกบ้างแหละ จริงๆบางตอนนะครับอยากจะชวนเพื่อนมาพูดคุยกันด้วยในพอดแคสต์ มันจะเป็น <coughs> โทษครับ คืออัดเสียงสดๆเลยนะไม่ตัด คือจะเป็นธรรมชาติ มันจะเล่าเรื่อยๆนะ ตามแบบฉบับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องเก่าซะหน่อยเป็นเรื่อง ประวัติศาสตร์ จะเล่าเกี่ยวกับภูตผี ปีศาจของประเทศไทยเราเนี่ยแหละ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยคือ ชื่อว่ามือเทวดาที่บางปะอิน จริงๆแล้วนะครับ เรื่องผีเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องแปลก คนที่เจอเท่าที่ได้ฟังมานะคนที่เจอก็จะเจอประจำ บางคนเนี่ยอย่างผมเงี้ยอยากจะเจอจริงๆเที่ยวหาเที่ยวตามหา ตรงไหนมีก็ไปแต่ก็ไม่เจอ ยังไงก็มีทางเห็น ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ก็ไม่เชื่อนะว่ามีจริงแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นสสาร เคยได้คุยกับ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะน้องๆด้วยเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณ ว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แบบไม่มีที่มาที่ไปไม่รู้มาก่อน หรือแบบอยู่ดีมันก็มา ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ในไทยอ่ะมันมีแบบ ที่เคยได้ยินมานะครับมีบางคนเนี่ยสามารถติดต่อวิญญาณได้เชิญวิญญาณได้ หรืออัญเชิญเทวดามาปรากฏตัว บางครั้งก็เป็นพวก ยังไงครับพระดังๆเกจิอาจารย์อะไรเงี้ยนะครับที่เขา ฝึกสมาธิฝึก กรรมฐาน ได้ถึงขั้นหนึ่ง ก็เคยได้ยินอยู่ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ที่ฝึกกรรมฐานแบบชำนาญเลยนะ หนึ่งในนั้นนะครับ เป็นถึงโอรสกษัตริย์ ก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจันทรทัตจุฑาธาร หรือกรมหมื่น วิวิทวันปรีชานะ ถ้าอ่านไม่คล่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอประทานอนุญาตใช่ไหม พระองค์ครับเป็นผู้นิพนธ์หนังสือเกี่ยวกับวิญญาณ และเรื่องเร้นลับ เรื่องที่ จะเรียกได้ว่าสร้างชื่อแล้วกันนะครับ คือ เรื่องเพชรในหิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนา และอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งพระองค์นะครับมีกิตติศัพท์ ความสามารถเนี่ย ที่เล่าลือกันว่า พระองค์เนี่ย อัญเชิญเทวดามาปรากฏตัวได้ พูดคุยได้ ภูหลวง ประยูร อุรุชาสะ ได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในหนังสือ รหัสวิทยาพลังเร้นลับว่า อันนี้ขออนุญาตอ่าน ตาม หนังสือเลยนะครับ คราวหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใคร่จะทอดพระเนตรเทวดา จึงให้กรม หมื่นวิวิธวรรณ ปรีชา ทำพิธีติดต่อเทวดาภายในพระราชวังบางปะอิน เรียกเทวดามาให้ปรากฏ ในห้องท้องพระโรง ท่ามกลางบรรยากาศอันขลังและมืด พระเจ้าแผ่นดิน และเจ้านายหลายพระองค์ ที่ร่วมอยู่ด้วย ได้เห็นมือของเทวดา ขนาดใหญ่ ยื่นลงมาจากเพดานท้องพระโรง เป็นมืออันสวยประดับด้วยอัญมณีแพรวพราย และมีเสียงอันก้องท้องพระโรง เป็นเสียงเทวดา โดยไม่อาจกำหนดได้ว่ามุมใด หรือณที่ใด ในท้องพระโรง เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมอ่านจบรู้สึก นี่คือที่ถาดแบบในท้องพระโรงนะ คนก็ ข้าราชการเขาเรียกว่า ข้าราชบริวาร ก็อยู่เยอะ เป็นยังไงครับ รู้สึก ตื่นเต้นไหม มันอัศจรรย์เนาะแบบ อย่างนั้นเลยเหรอ เป็นมือเทวดาแล้วก็ ตามหนังสือคือเสียงอึกทึกคึกโครม ขนาดเสียงก้องเลยเหรอแต่ก็ไม่รู้ว่าเทวดามาจากมุมไหนอย่างเงี้ยนะครับ ใครได้มีโอกาสนะ ไปเที่ยวพระราชวังบางปะอินนะแล้วก็เข้าไปข้างในท้องพระโรงนะครับ ที่นั่งวโรสาพิมานเนี่ยลองแหงนมองเพดานดูนะ จะเจออะไรหรือเปล่าหรือว่า จะรู้สึก ยังไงอะไร คือถ้าได้ฟังเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ไปก็น่าจะ แหงนหน้าดูกันบ้างแหละ ซึ่งผมนะครับไม่แน่ใจว่าเรื่องอัญเชิญเทวดาที่บางปะอินเนี่ย จะเป็นเรื่องเล่า ที่สะท้อนช่วงเวลา อันน่าตื่นเต้นหรือเปล่า ของการ มีไฟฟ้าใช้ในประเทศไทย คือให้ข้อมูลนิดนึงประเทศไทยครับมีไฟฟ้าใช้ครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2427หรือว่า น่าจะเป็นสมัย รัชกาลที่5นะครับ อาจจะ อันนี้ความคิดผมนะครับไม่ได้อะไร อาจจะเป็นเสียงแบบ ไฟเข้าหรือเปล่า คือ ใน ท้องพระโรงเนี่ยครับจะมี โคมระยะ แซนเดเลีย ครับที่ทำด้วยแก้ว คริสตัลขนาดใหญ่ห้อยอยู่กลางห้องนะส่องแสงระยิบระยับ มันสวยงามไง จินตนาการถึงภาพมือของเทวดา ได้เลยคือมองขึ้นไปปุ๊บ ไฟกำลังแบบ ติดๆดับๆติดๆดับๆอะไรอย่างเงี้ย คือการใช้ไฟครั้งแรกอาจจะเกิดเสียงช็อตปังอะไรเงี้ยก็เลยนึกว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยใช่มือเทวดาหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เนาะแต่นี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ซึ่ง ยังไงก็พิจารณากันดู นะครับว่า ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ผม ไม่ออกความเห็นไม่ ชี้นำแล้วกันแล้วแต่ทุกคนครับแล้วแต่จะคิดฮะอ่ะ ก็พอดแคสต์นี้ ก็จบไปแล้วนะหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับ เรื่อง มือเทวดาที่บางปะอิน ถ้าชอบ ก็กดไลค์ให้ผมบ้างนะครับ มันไม่ลำบากนะคุณเอาหน้าจ้องนะคุณก็กดก็ได้ละ หรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็มันจะมีปุ่มให้สมัคร ทุกคลิปแล้วมั้งครับหรือว่าหน้าช่องเงี้ย คือค่ารายเดือนก็ไม่แพงนะแล้วก็มันจะมีคลิปพิเศษ ที่ผมจะทำไว้สำหรับ ผู้ที่เป็นสมาชิกช่องนะ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่ามันพิเศษหรือเปล่าแต่แน่ใจว่า มันหาดูยากแน่นอน ก็พอดแคสต์นี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้คือมันอยู่ในซีรีส์พอดแคสต์นะ นับไว้ครับ1เรื่องแล้ว มันจะมีอีก31เรื่อง เนาะถึงจะจบวนลูปซีรีส์ไม่ลูปสิจบซีรีส์นี้ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้ว อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะฝนตก iPhone อาจจะเป็นหวัด สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ